ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วจ้าทุกคนจ้า
ใครเบิ้งแบบแบบได้ค่ะ อันนี้
เจสัน
อันนี้ ตะกี้นี้บอกว่าจะจับเกี่ยวด้วยนะ เดี๋ยวก่อน
เจสันอยากจับ
สิบสาม
หลวงพ่ออยู่ใส่
สามใช่ไหม
บ่เป็นหยัง อ่ะมือจะสิจับเด้อสิจับแล้ว
สิจับแล้วเด้อมือเจ้าเด้อ นะคะรอบที่แล้วเมื่อกี้เนาะรอบที่แล้วจ้า
เจเดน เจเดนจับบ่ เมกเจเดนจับ
สองรอบนึงค่ะ
ไปให้เจเดน
มาต่อค่ะ พี่ร้อยพี่ร้อย ร้อย ไอ้ร้อย มาจับรางวัล
ร้อยร้อยมานี่ลูกมาแล้ว
มาค่ะมาต่อค่ะมือเจ้าขามาต่อมาต่อมาต่อ ฟังก่อนนะคะทุกคนค่ะ อ่าก็คือรางวัลที่จะได้ที่จะให้ลูกจับ ที่จะให้พี่ร้อยจับ
เอาเต้นเขา
เป็นรางวัลที่ตะกี้นี้ ซึ่ง เราจะให้ลูกๆมาเป็นคนจับให้มาสอยดาวให้ นะคะสำหรับที่มันค้างอยู่ตะกี้นี้ เด้อพระเจ้าเด้อ
ทั้งหมดกี่รางวัลคะแม่บี
เจเดน
สิบสามค่ะ
ทั้งหมดสิบสามรางวัล
ทั้งหมดสิบสามรางวัล นะคะเริ่มคนแรกเดี๋ยวจะให้พี่ร้อยเป็นคนจับก่อนนะคะทุกคนค่ะ
อ่าพี่ร้อยนะคะ
นะคะ
จกเลยลูก
จกค่ะลูกจก
กี่ใบบอกลูกด้วย
หนึ่งใบค่ะลูก
หนึ่งใบลูกชาย
โอเค
แม่เท่าน้อเนี่ยอ่านจะมือบ้อง
อยู่ไม่อยู่ไม่รู้ล่ะกูกูอ่านเลย
เออกูอ่านเลย เดี๋ยวใส่ตาลืมให้ไป
หนูเขาอ่านว่าอะไรลูกภาษาอังกฤษไม่อ่านไม่ออก
อ่านสิลูก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ซุนจิตา
สุจิตาสุจิตา ลูกก็อ่านออกไหมสุจิตา
ลูกกูเรียนอินเตอร์เด้อเอาไหม
อ่านออกสุรินทร์หมดแล้วนะลูก
นะครับ
ดูจากการใส่เสื้อนี่เนาะมากลาย
สุจินิตา
สุฮะสุจินิตา
ใช่ครับ
นามสกุลด้วยลูกนามสกุล
มีแค่นั้นครับ
มีแค่นั้นสุจินิตาโอ้ได้แว่นด้วย สุจินิตาอยู่ไหม ไปนอนแล้วบอ
เออ
ไปนอนแล้วมั้ง
ไปแล้วกลัว
อ่าต่อไปอันนี้
แม่ใจ ไปใช่ ไปเลยมึงเรียนอินเตอร์ ไอ้ห่า
ดาลูก
สุจินตา
นิตา
มีนิด้วยเหรอ
มันมีนี้อยู่ตรงไหนในสระอี
ไม่มันมี N มี A N I ไหม
มันไม่มีสระเอ็นมันไม่มีสระอเอ็นสระไอซ้ำ
เหมือนกันครับ
มันไม่มีมันบอกว่าเหมือนกัน ร้อยไปเรียนไป ถ้าเรียนอินเตอร์แล้วอ่านไม่ออกมาเรียนบ้านละมง
ไปครับ
มามาเรียนบ้านละมงไหมลูก
มาไหมลูก
ไปครับ
เออเออมือเจ้าบ้านละมงครูผอ รับด้วยนะพรุ่งนี้เอาวันจันทร์ ไปย้ายมาด้วยนะ โอ้ยครูมันเหมือนกัน มันไม่มีตัวเอ็นสระไอโอสระอี
มันมันมันไม่มีตัวเอ็นสระอีนะลูก
มันเขาบอกว่ามันเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ค่ะทุกท่าน โอเคคุณสุจินตา
คุณสุจินตาสุจินตาเอ้ย
เอา
สุจินตารางวัลที่หนึ่ง
เอาเดี๋ยวมึงจะหยิบขึ้นมาทำไมเม็ดโฟมเนี่ยไอ้ห่าดูดิโอ้ยลูกใคร
มึงเอา มึงจะเอาใครขี่เจียม โอ้ ย ไปหยิบ
ไม่หยิบกระดาษด้วยบักเลยหยิบขึ้นมาเม็ดโฟมแหมโอ้ยกูเงิดไหล
กูว่าขนมใครขี่เจียมแม่
สีชมพู
ม่วง สีม่วงชมพูบ้านมึงบอตั้งแต่แรก
เอาใครจะไม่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 มึงว่ามึงมองว่าสีอะไร
สีม่วง
ชมพูครับ
สีชมพู
ชมพูครับ
พัดเทลพัดเทล
นี่ครับ
ครับแมนโอเคสีชมพูนะคะคุณคุณอะไร
ชมพู
เดี๋ยวนะตอนต้นรายการบอกว่าสีม่วง พอมารายการนี้บอกสีชมพู
คนละรายการป่ะ
คุณสุจินตาคุณสุจินตาลูก
สีม่วงเออทุกคนยืนยันสีม่วงเนาะนี่เนาะสีม่วง
โอเคคุณสุจินตาไปค่ะคุณสุจินตาไปสอยดาวค่ะ
ไปลูก ไปสอยดาวสีเดียวสีเหมือนกันนะลูกไปเอาสีเหมือนกัน
เอาสีเหมือนกันนะคะลูก
เอาสีเหมือนกันนะลูกชอบอันไหนหยิบอันนั้นระวังกิ่งไม้ใบไม้อันตีด้วย
โอเคมาลูกมาแกะครับลูกมาแกะมาแกะมาแกะ
มาลูกมาแกะแกะสิลูกอ่าได้แล้วไปแกะลูก
ไปแกะข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
ปูปู
โอ้ย ธรรมชาติค่ะ เก็บได้ปูพร้อม
ส้มตำครับ
ตำใส่ ตำปูใส่ส้มตำหนูชอบกินใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
สเรนชัดๆสเรน
มาไปแกะอยู่หน้าไลฟ์ค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะทุกคนมาดูนะคะว่าคุณสุจินตรา
มันออกมาหรือเปล่า
คุณสุจินตรานี่อยู่นครปฐมนะคะคุณสุจินตราเดินมาเจ้าขามาดูค่ะว่าจะได้รางวัลเท่าไหร่
ที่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 มันออกมาจากนู่นหรือเปล่ากะทิ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะคุณสุจินตราค่ะ
อ่าต่อไป
คนนี้ให้คืน
ต่อไปจับเอก ใคร
นั่นไงเรียงคิวกันมาเลยขอบคุณน้องน้อยค่ะเดี๋ยวให้ลูกเข้ามาอีกค่ะ
น้องเอ้ยน้องเอ้ยมานี่น้องเอ้ย ค่ะ น้องเอ้ยมาลูกมา
น้องเอ๋ยมาค่ะ
น้องเอ้ยมาลูกมา
รางวัลรางวัลของเราเดี๋ยวนะคะทุกคนค่ะนบีต้องบอกก่อนนะคะว่ารางวัลเนี่ยมี